หากมีหนังสือดีๆสักเล่มสามารถเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณให้ดีขึ้นได้ น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีหนังสือหลายเล่มที่สามารถให้ข้อมูลเชิงลึก อันมีค่านะคะ และคำแนะนำในการสร้างความมั่งคั่ง และปรับปรุงนิสัยการเงินที่ไม่ดีของคุณได้ค่ะ และการปรับปรุงแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีทางการเงินนั้นนะคะ สามารถทำให้ชีวิตการเงินของคุณดีขึ้นอีกด้วยค่ะ และต่อไปนี้นะคะก็คือหนังสือ 10 เล่ม ที่ไอเดียเนี่ยขอแนะนำให้อ่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกทางการเงินของคุณไปตลอดกาลค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มที่ 1 ค่ะ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกโดยโรเบิร์ต คิโยซากิ เป็นหนังสือคลาสสิกที่ทั่วโลกและในบ้านเราเนี่ยต่างพูดถึงและยกให้เป็นหนังสือแนวคิดเรื่องการศึกษาทางการเงิน และความแตกต่างทางความคิดนะคะ ระหว่างคนรวยกับคนจน ให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับความคิดของคนรวยและคนจน เพราะว่าในชีวิตจริงของใครหลายๆคนนะคะ ไม่ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับคนที่ร่ำรวย เราก็จะไม่รู้ค่ะว่าคนรวยเนี่ยเขาคิดกันแบบไหนแต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้ว่าคนรวยเขาเล่นเกมการเงินกันอย่างไร ถึงได้รวยเอารวยเอานั่นเองค่ะ เล่มที่ 2 ค่ะ The Millionaire Next Door เศรษฐีข้างบ้าน โดยโทมัส หนังสือเล่มนี้นะคะได้ทำการวิเคราะห์เจาะลึกนิสัยและพฤติกรรมของเศรษฐี โดยเขานะคะได้ศึกษาพฤติกรรมของคนรวยที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ และศึกษาวิธีที่พวกเขาเนี่ยสามารถสะสมความมั่งคั่ง ก็คืออะไรที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถรวยขึ้นมาได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หนังสือเล่มนี้นะคะจะทำให้คุณเข้าใจถึงความสำเร็จของคนรวยอย่างแท้จริง เกี่ยวกับการบริหารเงินและการลงทุนอย่างชาญฉลาดอีกด้วยค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ The Total Money Makeover รวยอย่างยั่งยืนด้วยแผน Total Money Makeover โดย Dave Ramsey ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะเน้นไปที่การบริหารเงินส่วนบุคคล โดยคุณเดฟค่ะ เขาได้จัดเตรียมแผนทีละขั้นตอนสำหรับการปลดหนี้ การสร้างกองทุนฉุกเฉิน และการลงทุนเพื่ออนาคต เราทุกคนนะคะสามารถมีอิสระและมั่งคั่งเรื่องเงินได้ ด้วยสิ่งที่ทรงอานุภาพที่สุดก็คือ รายได้จากงานปกติของเรานั่นเองค่ะ หนี้สินไม่ใช่เครื่องมือช่วยให้มั่งคั่ง จงใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร เพื่ออนาคตจะมีชีวิตที่ไม่มีใครเหมือนค่ะ ภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นอิสระจากหนี้ทุกอย่างได้ภายใน 7 ปี หากทำตามขั้นตอนในหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยผู้เขียนหนังสือก็คือคุณเดฟ แรมซี่เนี่ยค่ะ เขาเคยล้มละลายและใช้เวลานานในการลองผิดลองถูก จนกลับมาร่ำรวยโดยไม่มีหนี้สินใดๆเลย จากนั้นค่ะเขาก็ได้ผันตัวเองมาสอนคนอเมริกันนับล้านล้านคนให้หลุดพ้นจากปัญหาเรื่องเงิน เขานะคะได้รับความเคารพนับถืออย่างมาก อย่าคิดว่าคุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีแล้ว จนกว่าคุณจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ Your Money or Your Life เงินหรือชีวิต โดยคุณวิกกี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้นำเสนอโปรแกรม 9 ขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน และบรรลุเป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน หนังสือเล่มนี้นะคะ จะชวนให้เราเนี่ยมาตั้งคำถามกับอิทธิพลของเงินในชีวิตของเรา คำถามพื้นฐานก็คือ เงินทำให้เรามีความสุขจริงหรือไม่ การตั้งหน้าตั้งตาหาเงินช่วยให้เราสมหวังกับชีวิตเพียงใด และสิ่งที่เราสูญเสียไปกับการหาเงินนั้นคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาหรือไม่ ผู้เขียนนะคะได้พาเราเนี่ยมาลองบวกลบคูณหารดู เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราได้นั้นน้อยกว่าที่คิด หรือสิ่งที่เราเสียไปนั้นมากเกินกว่าที่นึกเสียอีกค่ะ ที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราเสียไปนั้น เราเอาคืนมาไม่ได้ แม้จะมีเงินมากมายเพียงใด เพราะสิ่งที่เสียไปนั้นคือเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัดบนโลกใบนี้ค่ะ เล่มที่ 5 ค่ะ The Richest Man in Babylon เศรษฐีชี้ทางรวย โดยจอร์จ เป็นเรื่องราวอยู่ในบาบิโลนโบราณค่ะ หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดภูมิปัญญาทางการเงินเหนือกาลเวลา ผ่านนิทานเกี่ยวกับผู้คนในบาบิโลน ที่สอนเรื่องการเงิน ทั้งการเก็บออม การประกัน การกู้ การให้กู้ การใช้หนี้ ความรับผิดชอบทางการเงิน และการทำงานค่ะ มีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้วิธีเสาะหาความร่ำรวย ทำให้เหมือนผูกขาดความร่ำรวยค่ะ แต่เราไม่ควรตำหนิคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขารู้วิธีที่ทำได้คือการสอนความรู้ทางการเงินให้คนอื่น เพื่อที่จะให้คนมั่งคั่งขึ้นค่ะ และการใช้จ่ายออกไปไม่เก็บไว้เยอะเกินไป ใช้จ่ายตามจำนวนเงินที่เราหาได้ ซึ่งจะมีเนื้อหาภายในหนังสือเล่มนี้ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าคนรวยเนี่ยเขาทำยังไงถึงร่ำรวยขึ้นมาค่ะ เล่มที่ 6 ค่ะ I will teach you to be rich ผมจะสอนให้คุณรวยโดย รามิตเศรษฐีค่ะ เขานะคะได้นำเสนอคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับระบบอัตโนมัติด้านการเงิน การลงทุน และการสร้างความมั่งคั่ง เพื่อชีวิตที่ร่ำรวย นี่ก็เป็นหนังสือขายดีอีกเล่มหนึ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลที่ใช้งานทำตามได้จริงค่ะ เล่มที่ 7 ค่ะ The Automatic Millionaire เศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติ โดยเดวิด ภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้อธิบายวิธีบรรลุความสำเร็จทางการเงิน โดยทำให้การจัดการทางการเงินของคุณเป็นไปแบบอัตโนมัติค่ะ ตั้งแต่การออมไปจนถึงการลงทุน หนังสือเล่มนี้นะคะ จะสอนให้คุณหาเงินเข้ากระเป๋าได้แบบอัตโนมัติ โดยให้เงินทำงานให้เราเพียงแค่เราลงมือทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ เล่มที่ 8 ค่ะ หนังสือมั่งคั่งทั้งชีวิตของคุณพอภัทรพล เป็นหนังสือที่ทำให้คุณนะคะ รู้วิธีรวยแบบเศรษฐีที่จะทำให้คุณมั่งคั่งทั้งเงิน เวลาและสุขภาพ หากคุณนะคะอยากมีสุขภาพทางการเงินที่ดี มีเงินใช้แบบไม่ต้องกังวล ควรอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะที่สำคัญก็คือถ้าคุณไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการบริหารการเงินส่วนบุคคลในแบบฉบับคนไทยนะคะ เล่มนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ที่อยากสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองค่ะ เล่มที่ 9 ค่ะ รู้อย่างนี้มีเงินล้านตั้งนานแล้ว เรียกได้ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถเป็นคู่มือการเงินส่วนตัวของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะใครที่อยากมีเงินล้านแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ต้องทำยังไง หนังสือเล่มนี้จะเป็นไกด์เป็นพี่เลี้ยงทางการเงินให้กับคุณได้ค่ะ เพราะภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้ถ่ายทอด ก็คือผู้เขียนเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ตรงของผู้เขียนในการเก็บเงินล้านจากการเป็นพนักงานประจำค่ะ คุณเองก็สามารถทำตามได้เช่นกันค่ะ เล่มที่ 10 เล่มสุดท้ายค่ะ The Simple Path of Wealth หนทางเรียบง่ายสู่ความมั่งคั่ง โดย JL Collins ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้สรุปกลยุทธ์การลงทุนที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้กองทุนดัชนีต้นทุนต่ำ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน โลกแห่งการเงินนั้นนะคะ โลกแห่งการลงทุนนั้น เปรียบได้กับป่าแห่งข้อมูลผิดๆและปริศนาที่คลุมเครือทั้งมืดมิด คดเคี้ยว และเต็มไปด้วยกับดักสุดอันตราย เป็นเรื่องโชคดีค่ะ ที่คุณ JL Collins เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและการลงทุน ได้ออกแบบเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ ให้เกิดหนทางเรียบง่ายสู่ความมั่งคั่ง ให้มีวิธีการไม่ซับซ้อนเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติที่มีต่อเงิน หนี้สิน วิธีลงทุนในช่วงตลาดกระทิงและตลาดหมี รวมถึงวิธีการลงทุนแบบเฉพาะเจาะจงที่ปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตได้อย่างเรียบง่ายค่ะ ไม่หวือหวาแต่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เพื่อบรรลุอิสรภาพทางการเงินและมีชีวิตสุขภาพในวัยที่เราไม่ต้องดิ้นรนทำงานแล้วค่ะ หรือว่าเราสามารถมีเงินใช้ในช่วงวัยเกษียณนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน และต้องการลงทุนในระยะยาวเพื่อสร้างความปลอดภัยและเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินในอนาคตให้มั่งคั่งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 10 หนังสือที่สามารถเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณไปตลอดกาลได้ค่ะ ที่ไอเดียได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันบ้างสักเล่มก็ยังดีนะคะ ลองหามาอ่านกันสักเล่มเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของคุณกันดีกว่าค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่ได้อ่านเล่มไหนไปบ้างแล้ว ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ หรือใครที่อยากอ่านเล่มไหน หรือต้องการให้ไอเดียเนี่ยรีวิวเล่มไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาใน episode นี้ สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างเช่นเคยค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า EP นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ